สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้น้อง ใครเอ่ย น้องเศรษฐี แล้วอันนี้สีสุกนะคะ สีสุกนอนแบบว่าขี้เซามากนะคะไม่รู้ว่าง่วงนอนมาจากไหน
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
ขี้เซามากแบบ
ตื่น
หลับลึกมากนะคะปลุกไม่ตื่นก็ตกใจว่าเขาไม่สบายหรือเปล่า
ตื่นยัง กินอาหารไหมเนี่ย
ก็เลยปลุกเขาดูนะคะ
ไหนดูสิ
ปลุกยังไง
ตื่นไหม
ก็ไม่ตื่นสักทีนะคะ ก็ไม่ตื่นสักที
โอ้ยอะไรจะหลับลึกขนาดนี้เนี่ย
คงจะนอนหลับสบายนะคะ นึกว่าเขาเป็นอะไร นึกว่าเขาไม่สบาย
ขนาดนี้ นี่ ไหนดูสิ
ก็ปลุกกันอยู่นี่นะคะ เพราะว่าจะเอาอาหารมาให้กินแล้วนะคะ
ไปเร็ว จะตื่นไหมเนี่ย
เขาก็ยังไม่ตื่นอีกนะคะ ก็เลย <laughs> ลืมตาแล้ว
ว้าย
ลืมตาแล้วเขายังชั่วหน่อย นึกว่าเป็นอะไรแบบ หลับสลบสไลมากนะคะ นี้สีสุกจะเป็นจมูก ตรงจมูกจะเป็นขาวๆนะคะ
ไหนหลับต่อไหน
มีจุดสังเกตแล้วนะคะ ถ้าเป็นเศรษฐี ถ้าเป็นน้องเศรษฐี จมูกเขาจะเป็นตรงไม่มีขาวๆนะคะ จะเป็นดำๆอันนี้ถ้าเป็นมีขาวๆแบบนี้ก็คือ
ง่วงจัดเลยเหรอลูก อันนี้คือสีสุกนะคะสีสุกจะเป็นตรงจมูกสีสุกจะไม่ดำนะคะจะขาว
น้องสีสุกนะคะ นี่ ส่วนน้องที่เป็นสามสีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้ก็
ๆสามสีนะ
น้องเศรษฐี น้องเศรษฐีนะคะ
ก็จะจมูกดำๆนะคะ
เขาเป็นสามสีเหมือนกันนะคะ
ไม่ยอมตื่นเลยโอ้อะไรจะขนาดนี้ลูก
หลับต่อนะคะ หลับต่อ พวกเขากินอาหารเปียกเป็นแล้วนะคะ
หายใจไหมเนี่ย หายใจไหมเนี่ย
ขอบพระคุณ ทุกการสนับสนุนนะคะ
หายใจไหมหายใจไหมดูดิ
คือ
ดูดิ หายใจไหม
ถ้ามี FC ท่านใดผู้ใหญ่ใจดีเมตตามานุกก็จะ ซื้ออาหารเปียกมาให้เด็กๆนะคะเพราะว่าแมวเด็กเยอะนะคะนุกต้อง
ใจไหมนี่ ไหนดูหน้าดิ
กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะ
ไหนอุ้มก่อนอุ้มก่อนเลยตื่นไหมนี่
คือบางท่านก็เมตตามานุกก็ไม่กล้าจะ
หนูง่วงเหรอ
เอ่ยนามนะคะ เพราะว่าเผื่อว่าท่านไม่อยากให้เอ่ยนามนะคะ คือ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ทุกท่านนะคะที่เมตตาเด็กๆมา ก็ขออนุโมทนาบุญให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ
ไหนดูสิ หนูง่วงหรือเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เด็กๆพวกนี้ได้กินอาหารเปียกจากผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาค่ะ
ตัวร้อนไหม ตัวก็ไม่ร้อนนะคะ
ไม่งั้นถ้าไม่มีเราถ้าไม่มี ท่านทุกท่านเมตตาน้องก็ไม่รู้จะ พวกน้องๆพวกเด็กๆไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ มองดูแววตาเขาแล้วเนี่ย น่าสงสารมากนะคะ น่าสงสารมาก ถ้าไม่มีเราแล้วเขาจะอยู่ยังไง สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ฝันดีค่ะ